ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็จะตามแนวทางของอาจารย์ชัยภูมินะคะ เลขหลักร้อยนะคะ เลขหลักร้อยสูตรใหม่ของเพิ่นเข้ามา หางวดซ้อนนะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้เป็นแบบนี้นะคะ ที่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อยากให้นนทิยาตามให้นะคะงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกหกนะคะเพิ่นให้มีเจ็ดมี หกมีสามมีสองเลขออกหกศูนย์ห้านะคะ เข้าตรงๆเลยนะคะหกศูนย์ห้าเลขหลักร้อยนะคะ แล้วก็เลข สองตัวล่างเพิ่นให้หกศูนย์เจ็ดศูนย์โตกันคือหกหนึ่งนะคะ เลขออกหนึ่งหกล่างนะคะ เข้าโตกลับนะคะ งวดนี้อาจารย์เพิ่นก็ให้มาแล้วนะคะ ถ้าเข้างวดนี้หลักร้อยจะเป็นงวดที่หกนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับลุงเฮงกับพ่อยอดว่อนกับ
โห
พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พ่อตอนนี้นนทิยาอยู่กับ เอ่อลุงเฮงกับพ่อยอดว่อนให้เพิ่นสัมภาษณ์นำเด้อค่ะ
ครับ
เพราะว่า เอฟ ซีเพิ่นก็อยากได้เลขหลักร้อยของ
ครับไม่เป็นยังหรอกครับ ครับ
อาจารย์ชัยภูมิคือกันค่ะ
พ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครบสามกษัตริย์เริ่มหมดเลย
ครับ โอ้ มันจับหลักร้อยผิดเนาะ
ครับ
อืม
ผมยอดว่านเก้าเก้านะครับ
เออมันจับมันจับมันก็จับมันมาเลขคู่มันก็มีหกกับสองเนาะก็เล่นมันคิดว่าสองนะ
อืม
มันก็มาหกนะ โอ้เนาะวะ
หกหกหนึ่งกับเขาอยู่ได้พอข้างล่าง
ครับมันเข้าหกหนึ่งแล้วมันนั่นสิบหกนะมันมันเลขมันออกยากมันเมื่อล่ะ
แม่นค่ะ เลขสิบหกเป็นเลขออกยากเลขวันคู่
ตก เออเลขออกยากก็เลยให้ให้เป็นหกหนึ่งไปตกกันซะ นี่น่ะ
ค่ะหลักร้อยกับเขาอยู่ค่ะหลักร้อย
ครับ
สูตรนี่รู้สึกว่าจะเขาหางวดซ้อนแล้วมันบ่ขาเลขหลักร้อยสูตรใหม่เนี่ย
ครับครับ อ่าว่าแต่ว่าที่หกกำลังเขา ว่านี่นะครับนะ
อืม งวดนี้เป็นงวดที่หกนี่เนาะพ่อเนาะ
อ๋อ
ครับครับว่าที่หกมันนะ
ครับผม
เออ อัน ชุดนั้นสิบห้าตัวที่ว่าให้เด้อเลขมันติดบนมันซ้นกันและกับเลขหลักสิบ
ค่ะว่าเป็นหยังค่ะว่าหายว่าเป็นหยังเอาแต่เลขหลักร้อยก็ได้เพราะ
เออ ครับ
เอฟ ซี เพิ่นล่อเลขหลักร้อยของอาจารย์ชัยภูมิ
อัน คนนั่นหมดประเทศไทยล้อเรียกล้อเรียกหลักร้อยเด้อครับ อ่าขาแต่ของพ่อชัยภูมิว่าซั่น
เออเออ เออ มันให้มันกลายเลขหลักสิบแล้วก็มันเลขติดบนมันซ้นหลักสิบมันเอายากๆนึง เอาแต่แค่ติดบนล่างก็พอแล้วชุดนะ
ครับ
อืมชุดหน้าก็ที่จับไว้สิบห้าตัวแล้วให้มัน มันออกจากเลขหลักสิบไปก่อนมันติดหลักสิบนะ
ครับผม
แต่หลักสิบมันก็เดินมั่นสามสิบแต่สามสิบแปดฮอดที่หลักสิบบน ยังไม่เคยหลุดเลยนะ แต่นี่มันติดติดมันนะมันมันติด เลขติดบนนะบนล่างมันไปติดเลขหลักสิบอยู่สองตัว ก็เลยบ่ให้เลย
สรุปว่าเอ่อมื้อนี้พ่อจะให้แต่เลขหลักร้อยบ่ค่ะ
ครับเลขหลักร้อยกับมันเลขติดบนล่างแหละให้ไปก่อน
อ๋อให้ให้เลขหลักร้อยกับเลขติดบนล่าง แต่ว่าเลขจับคู่นี่ยังบ่ทันให้แม่นบ่ค่ะ
ครับครับไปคิดดูคักๆก่อน
อาจจะเป็นโค้งสุดท้าย คิดเบิ่งคักๆค่ะ มีเลขฝันพ่อก็จังโทรมาเด้อค่ะ
ครับครับ
ครับออกตามที่พ่อคิดว่าชัวร์ๆล่ะครับผม
ครับแต่มันใจแต่มันใจกันเต็มร้อยกันก็สิปล่อยออกไปเลขสองตัวนะ
ครับ
คิดดูคักๆก่อน
ครับผม
งวดนี้ว่ามั่นใจป่ะครับนี่อาจารย์
ครับ ครับ
เพิ่นเพิ่นบ่ทันปล่อยเลขสองตัวเพิ่นจะปล่อยเลขหลักร้อยกับเลขติดบนล่างก่อนเพราะว่า
เออ เออเอาสั้นก็ได้
เอา
เอฟ ซี รอเลขหลักร้อย
อืม
พร้อมไปทุกคนพร้อมพร้อมแล้วเนาะ
พร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
เอาพร้อมแล้วครับพ่อพร้อมแล้วครับ
มีหาเด้อ
อ่าเลขเลขหลักร้อยแม่นบ่ค่ะ
ครับครับ
มีห้า
สี่
มีสี่
เจ็ด
มีเจ็ด
แปด
มีแปด
ตัวสำรองบอกดอกเนาะตัวสำรองมันมีหนึ่งก็เลยตัดออกเอาสี่ตัว
ค่ะ
ครับผม
เน้นเน้นตัวใดค่ะพ่อหลักร้อยเน้นตัวใด
โอ้มันเอายากๆเลยนะมัน มันยันมันเป็นเลขคู่ก็เท่ากันยันเป็นเลขคีกเนาะ ก็จะเป็นคีกมัน คือที่มีเจ็ด สี่กับห้ากับเลขเป็นเลขคู่มันที่มีแปดกับสี่ แต่เลขแปดมันออกดูแล้วเนาะ
ค่ะ
คือมันจะออกแปดตรงนี้น่ะมาคิดดูเนาะ มันได้ทำให้หนักใจแล้ววะเลขชุดเนี่ย หลักร้อยชุดเนี่ย อืม แต่แท้ๆนี่มันมันเอา ลอง คร่าวๆบ้างเนาะ
ค่ะ
จับหาบ้างเนาะ
ค่ะห้าหลักร้อย
เออจับเลขห้า
ครับคันธมาครูบ่เกินสี่กับแปดดอก ลองหาเบิ่งเอาลอง
อ่าหาหลักร้อย
ว่าข้าวหาเบิ่ง
แล้วเลขติดบนล่างเลยค่ะพ่อ
นั่นน่ะ ติดบนล่างนี่มันมีศูนย์
มีศูนย์
มีเก้า
มีเก้า
มีแปด
มีแปด
ครับสามตัวนั่นแหละ
เลขติด
อืม
<coughs> นี่แหละ
ติดบนล่าง
บนล่างหลักสิบมันมีกันประมาณมันที่ศูนย์ก็ว่าหลักสิบมันติดเนี่ย มันจะจับว่าได้มันหลักสิบมันหามันหาตัวมันจะจับยากๆมันก็ บ่บ่จับหรอก
เป็นเฉพาะหลักสิบเป็นบ่ครับเนี่ย
อันนี้ครับ
เลขติดเป็นเฉพาะหลักสิบเป็นบ่ครับนี่
ครับหลักสิบเนี่ย
ครับครับ
อืม ครับ หลักสิบบน
หลัก
หลักสิบบน
ครับบางทีมันก็หลักจะเป็นเลขล่างก็มีอย่างที่นี่นั่นมันเป็นเลขล่างหก นั่นแหละ
สรุปก็เอาเจ้าเงาไว้ว่าบนล่างรถนะพ่อเนาะ
ครับครับ บนล่างรถ
เลขติด เลขติดบนล่าง
ครับติดบนล่างนั่นแหละ ยามจับคู่ที่ไปตัดออกให้ดอก
ค่ะ
ครับผม
ครับ
สรุปว่าเลขหลักร้อย เลขหลักร้อยอาจารย์ชัยภูมิงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกหก พ่อให้ห้า ให้สี่ให้เจ็ดให้แปด เลขติดบนล่างเออเลขเลขหลักร้อยนี่เน้นที่เลขห้า เลขติดบนล่างมีศูนย์มีเก้ามีแปดนะคะ
งวดที่หกเด้อ
สามารถ หาถ้าเลขหลักร้อย
งวดที่หกเด้อ
หาเลขหลักร้อยถ้าเขางวดนี้เป็นงวดที่หกเป็นปะค่ะ
ครับครับที่หาพันไปแล้ว
ค่ะงวดที่หาผ่านแล้ว สูตรไม่นี่เขาแล้วหางวดซ้อนทางงวดนี้เขาจะเป็นงวดที่หกเลขติดบนล่างนี่มีศูนย์มีเก้ามีแปดนะคะสามารถจับได้นะคะติดบนล่างแต่ว่าเป็นคลิปโค้งสุดท้ายพ่อจะจับคู่ให้สำหรับคลิปนี้นี่ให้เป็นเลขหลักร้อยกับเลขติดบนล่างมาก่อนนนทิยาเข้าใจถือบ่
ครับครับ
นะคะตามนี้เลยค่ะเอาลุงเฮงสัมผัสยังค่ะ
ตัวคือว่าหมดแล้ว <laughs> ผมหัวก็ได้ตามนะครับ อันกับสูตรใหม่ของพ่อตะกี้ผมตามแต่สูตรเก่าเข้ามาสิบห้าสิบหกงวดเนาะ
ครับ ครับ
อ่างวดนี้งวดนี้เป็นงวด ผมก็แสดงว่าผมบ่ได้ตามมา หลายงวดเติบอยู่
ครับ
งวดนี้ไก่ เอฟ ซี เพิ่นโชคดีน้ำพ่อเด้อนะครับ
ครับงวดนี้งวดที่หกเนาะ
ครับ ครับผมงวดที่หกนี่
อืม
งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
งวดที่ห้าพันงวดที่หกแต่มันยาวคือเก่าได้ไหมเนาะ
ครับ
ถ้ามันเขาดนขึ้นสิบห้างวดสิบหกงวดที่ผ่านมาได้ไหมพูดยังไงสูตรไม่นะ
ให้ ครับ สาธุให้เขายาวๆเนี่ยผู้ใดก็ล้อของพ่อไหมครับผู้ใดก็ล้อ
ครับ
ครับครับ
ว่าเลขหลักร้อยพ่อคนชัยภูมิตามให้น้อยตามให้หน่อยมาสั้น
ครับ
ครับผม
แล้วเลขอีกบนล่างนี่มันโมพลาดดอกจะเที่ยวดอกเลขเลขตามโดนนั่นน่ะ
ครับผม
โอ้มันมีเข่าทุกงวดนั่นแหละ สมมากว่าที่เป็นหลักอีกหลายก้อนหลักหน่วยนะ
ครับ ครับ
อีกบนล่างนั่นน่ะ
อ๋อส่วนมากเป็นหลักสิบ
เป็นหลักอีกหลายก้อน
อืม ศูนย์เก้าแปดนี่นะครับเนาะ
เพราะมันสามสิบสามสิบก็ได้สามสิบห้าสามสิบหกงวดนั่นเป็นหลักสิบตลอดนะ
อื
หลักสิบ
ม
ส่วนมากเป็นหลักสิบ หลักสิบบนล่าง
แต่มันต้องมีหาตัวหาตัวถ้าจับมันมีหลักหน่วยแค่ สองตัวก็จับได้แค่หาหางก็พอแล้วเอาตลับสิบมันไม่ต้องกลับเลยเอาเอาหลักหน่วยเข้าไปใส่ไปใส่ก็จบไปแล้ว แต่นี่มันมันสุนเนี่ยมันจับยากมันมันสุน เก้ากับศูนย์มันซ้นกัน ไปจับไว้จับว่าได้ จับหลายตัวมันกลับไปกลับมานะเก้ากับศูนย์ จะมันดอกศูนย์เก้าเก้าศูนย์นี่ก็ได้ จับยากนึง ถ้ามันจับก็มันก็
อ่ะสรุปเลยลุง
แปดศูนย์ก็ต้องเป็นศูนย์แปดไปที่แล้ว
ครับผม
แบบนี้ ครับ
ครับก็สรุปว่างวดนี้นะครับโอ้ยรอบนี้นะครับเนาะคุณพ่อให้ตั้งแต่เลขหลักร้อยกับเลขติดบนเนาะครับเนาะ
ครับครับ ครับ
ครับสำหรับเลขหลักร้อยของพ่อนี่ก็สิมีห้ามีสี่มีเจ็ดมีแปดเนาะครับ
ครับ
แล้วก็เน้นที่เลขห้า
ครับ
มันนี่เลขติดบนของคุณพ่อนี่ก็มีศูนย์มีเก้ามีแปด
ติดบนรางเลยลุง
ครับ
เออติดบนล่างพร้อมเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
แต่ว่าส่วนมากก็สิมาเป็นหลักสิบแม่นบ่ครับ
ครับที่หลักสิบลายก็
อ๋อเป็นหลักสิบหลายก้อนเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมก็ตามนั่นเด้อพี่น้องเด้อตามที่พี่น้องได้ยินได้ฟังน้ำกันกับแอดมินนั่นแหละฮู้ซ้ำกันฮู้ทอกันฮู้ย้ำเดียวกันนี่ละแต่เฮา
แต่เดี๋ยวนี้มันมันดังแปดหนึ่งหนึ่งแปดกับสองแปดนะนะมันขันเป็นก็เป็นสิบแปดกับสองแปดก็นั่นแหละเรื่อง
อืม
เออหนึ่งแปดมันดังคักๆนั่นน่ะ
อันผมที่ซื้อสามแปดแล้วอยู่ดอกพ่อเทียมันหรูลง ไปขึ้นมา
เออเขาท้ายอยู่สามแปดยาวไปยาวไปแปดสามยาวสามแปดอ่ะ
สิซื้อหาสามแปด
อืม
เออสามแปดกับหนึ่งแปดกับสองแปด
อืม ผมนี่ซื้อหาสามแปดรัดอยู่ดอกพ่อเอ้ย
ครับครับ
เออมันซื้อบ่ได้เอาตัวใกล้เคียงกันละ
อ้าว ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางงวดนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของพ่อนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับพ่อครับให้อยู่ดีมีแฮงเลยครับเด้อพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
เอฟ ซี ก็ได้นะครับ
โชคดีเด้อ